ผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะตัวผมเองด้วยที่แบบอาจจะดูแลไม่ดีพอบางทีผมอาจจะเผลอเลอที่แบบไปติดเพื่อนไหมแบบติดสังคมหรือแบบเราดูแลเขาน้อยไปอะไรประมาณนี้ครับจนวันหนึ่งก็แยกทางไป
ใครเป็นคนบอกเลิกคะ
ทางภรรยาเขาเป็นคนบอกเลิกครับ
Club Friday.
เลิกแล้วแต่ยังรัก
นะคะสวัสดีค่ะซี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะมีอะไรคุยกันคะวันนี้
สวัสดีค่ะ
เรื่องราวมันเกิดมาก็ประมาณปีหนึ่งแล้วครับตัวผมแล้ว ทางภรรยาครับคบหากันแล้วก็แต่งงานกันอยู่กินกันมีลูกหนึ่งคน
ค่ะ
อยู่กินกันประมาณ5 ปีได้ครับก็ลูกก็ขึ้นอนุบาลแล้ว
ค่ะค่ะ
แล้วพอตอนนี้เข้าสู่ปีที่6อะครับก็
ค่ะ
ผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะตัวผมเองด้วยที่แบบอาจจะดูแลไม่ดีพอแต่ด้วยเหตุผลอะไรนี่บางทีผม อาจจะเผลอเลอที่แบบไปติดเพื่อนไหมแบบติดสังคมหรือแบบเราดูแลเขาน้อยไปอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
เพราะเหตุผลอะไรคือไม่ทราบจริงๆเหมือน น้ำซึมบ่อทรายอะครับก็
อืม
ค่อยๆตัวภรรยาก็คงแบบรับรู้ว่าแบบเราเปลี่ยนไปตรงนี้
ค่ะ
ใช่ครับแล้วเขาก็เริ่มหายจากเราไปเรื่อยๆเหมือนเมื่อเริ่มหมดใจหมดรักไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนวันหนึ่งก็แยกทางไป
ใครเป็นคนบอกเลิกคะ
ทางภรรยาเขาเป็นคนบอกเลิกครับ
อืมค่ะ
แล้วตอนที่ตกลงหย่ากันแล้วบอกว่ายังอยู่ในบ้านเดียวกันนี่คือเหตุผลคืออะไรคะ
เขาบอกว่า พอลูกครับ
แล้ววันนี้การใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเป็นยังไงอะคะ
ไม่ได้คุยกันเลยครับไม่มีความสุขเลยสักวัน
แล้วลูกอะคะ
แล้วลูกมีความสุขจริงๆเหรอเมื่อกี้บอกอยู่เพื่อลูกอะแล้วลูกรู้สึกโอเคไหมคะกับการที่
เออ ค่ะ
พ่อแม่มีอาการแบบนี้กัน
ด้วยมองอีกมุมนึงเขายังเด็กอยู่หรือเปล่าครับผมก็เลยไม่มั่นใจว่า
โอ้โฮ5 ขวบแล้วนะ
5 ขวบก็ไม่คือต้องบอกว่าอย่างงี้ค่ะบางทีเรามักจะรู้สึกว่ายังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่เนาะ
ค่ะ
เด็กอาจจะไม่เข้าใจอะไรหรอกค่ะแต่ว่าความแบบร้อนระอุของ
ครับ
อืม
ความมาคุของในบ้านที่มันไม่ได้ปกติอะต่อให้เด็กขนาดไหนก็รู้สึกได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทว่ายังเล็กอยู่ไม่เป็นไรหรอกทำอะไรก็ได้
คือ อืม
เพราะไม่งั้นน่ะถ้าคิดว่ายังเด็กอยู่ไม่รู้อะไรหรอกอ้าวทำไมพ่อแม่ไม่แยกกันไปเลยล่ะก็ลูกยังเด็กอยู่ไงก็ไม่รู้อะไรหรอกอะ
คือ5ขวบเนี่ยเอาจริงๆนะคะเดี๋ยวนี้นะ2ขวบ3ขวบยังรับรู้เลยว่าใครชอบใครใครน่ารักต่อกันหรือบรรยากาศแห่งความอบอุ่นสายใยต่างๆในบ้านมันต้องมีอะค่ะ แต่พออันนี้มันเหมือนกับว่าผู้ใหญ่ตัดสินใจแบบนี้เซ็นใบหย่าละอยู่ในบ้านแล้วกันอาจจะเป็นด้วยอย่างคุณซีเองก็ยังมีความหวังว่าเอาน่าอยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนเดี๋ยววันหนึ่งผมอาจจะได้ภรรยากลับคืนมาในขณะที่เขาเองเริ่มจะมีความสัมพันธ์กับคนอื่นละ เห็นปะคะเพราะชีวิตของเขาก็หย่าแล้วไง คราวนี้มันจะยากขึ้นไปอีกซียากขึ้นไปตรงที่ว่าเขาเองก็สามารถจะใช้ชีวิตตามปกติได้เพราะเขาหย่าแล้ว แล้วคนที่เป็นลูกอยู่ในบ้านจะยิ่งงงหนักเข้าไปอีกเปล่า
ครับ
งง
ว่าเอ้า
แล้วถ้าเกิดแม่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครเอาแล้วจะบอกลูกว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ว่าอยู่ในอาการนี้ลำบากกว่าอีกเนาะ
ค่ะ ค่ะ มันไม่รู้จะไปข้างไหนสักข้างให้ชัดๆ
พี่ว่าประเด็นเดียวอะก็คือคุณซียังหวังว่า ชีวิตครอบครัวจะกลับมาเหมือนเดิมนั่นแหละใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับพี่อ้อยพี่ฉอดผมมีความคิดอย่างนั้นอยู่เสมอ
แล้วตอนนี้มองด้วยตาเปล่าแล้วมีโอกาสไหมเอาแบบไม่เข้าข้างตัวเอง มันยังพอมีโอกาสในการที่เราจะกลับมา เป็นครอบครัวเหมือนเดิมไหมคะ
ผมว่าแทบไม่มีเลยอะครับน่าจะ5%ได้ครับใน100 มันไม่มีทางเลยหรือเปล่าหรือ
อืม
ค่ะ
ว่าผมยัง
อืม
เข้าข้างตัวเองอยู่หรือเปล่าผมตอนนี้ผมก็สับสนไปหมดแล้วนะครับ
พี่ยังยืนยันค่ะว่าพ่อแม่ลูกอยู่ครบไม่ได้จบที่อบอุ่นเสมอไป
ซีเคยถามเขาไหมคะเคยคุยกันไหมว่า เราจะมีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมไหม
ทุกวันนี้ผมไม่ได้ถามแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันเลย
ถามครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ประมาณ 4-5 เดือนได้แล้วครับนาน
โอ้ ลองคุยก่อนสิ
ถ้าเราสองคนเห็นกับความสุขของลูกจริงๆลองมาคิดกันดูจริงๆไหมว่าเราควรทำยังไงกับชีวิตครอบครัวเราตอนนี้
ค่ะ อืม
คืออย่าเพิ่งไปคิดอะค่ะซีคือนอกเหนือไปจากการที่เรายังหวังอยู่ว่าอยากจะกลับมาเนาะอันนึงที่ต้องยอมรับความจริงก่อนก็คือบนโลกใบนี้มีเด็กที่พ่อแม่หย่ากันเต็มโลกไปหมดเลย แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเด็กคนนั้นจะต้องไม่มีความสุขด้วย
อืม
มีแม่หลายคนที่เลี้ยงลูกคนเดียวก็ได้แล้วลูกก็โตมามีความสุขมากประสบความสำเร็จในชีวิตได้ด้วยมีพ่อตั้งหลายคนที่แม่ไม่อยู่แล้วเลิกกันก็มีตายก็มีพ่อต้องเลี้ยงลูกคนเดียวก็มีเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้หมดเลยแต่ที่สำคัญที่สุดพี่ว่าปัญหาของซีตอนนี้คือไม่คุยกันให้เรียบร้อยว่าจะเอายังไงอะ
ค่ะ
แล้วตัวเองก็งง แล้วลูกก็งง
ค่ะ
แล้วเราจะใช้ชีวิตแบบงงๆแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนสิ่งที่ซีหวังว่าวันหนึ่งอยากกลับมา พี่ว่าบางทีเราก็อยากสื่อสารให้เขารู้เหมือนกันนะ
ค่ะ
เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าอ๋อไม่ได้หรอกเธอเป็นไปไม่ได้แล้วแหละ วันนี้ฉันไม่รักเธอแล้วอะ
อืม
หรือโอเคไหนลองมาดูเริ่มกันใหม่สิใดๆก็ตามแต่ค่ะมันอยู่ที่การคุยกันหมดเลยอะ
ผมถามนิดนึงได้ไหมครับก็
อืม ค่ะ
คือเขาไม่ได้อยากคุยกับเราอ่ะพี่มันกลับกลายเป็นเหมือนว่าเรา
ม
ไม่เกี่ยวกับว่าเขาอยากหรือไม่อยากค่ะซี
ค่ะ
วันนี้การคุยกันนั้นไม่ได้คุยกันเพื่อเราหรือเราอยากหรือไม่อยากถ้าเราอยู่กันแบบนี้เพื่อลูกเราลองมาคุยกันเพื่อลูกดู
ค่ะ หรือการคุยกันนี้เพื่อจะได้รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไป
ใช่
ค่ะตอนนี้เรากำลังคุยกันเพื่อแก้ปัญหาและเดินหน้าต่อไป แค่นี้ หลังจากนี้จะไม่คุยก็ไม่ว่ากันแต่อย่างน้อยฉันจะได้รู้ว่าฉันจะต้องเอาชีวิตวางไว้ตรงไหน ลองดูก่อนเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้เราต้องมาเร่งแก้ปัญหาละเพราะลูกอยู่ในความอึมครึมนานไปละ 4-5 เดือนแล้ว
ค่ะ เอาจริงๆถ้าเกิดในที่สุดแล้วมันไปต่อไม่ได้ต้องแยกย้ายพี่ว่าการยอมรับความจริงก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องและดีที่สุดนะคะลองดูค่ะเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณค่ะซ
นะขอบีคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. เลิกแล้วแต่ยังรัก